กับผมสุนัข Focus ห้าห้าครับตอนนี้ผม ถ่ายมั่วครับกับรายการมั่วครับตอนนี้ผมถ่ายมั่วอยู่นะเขาเล่นบอลมั่วกันฮะ ซูมดูใกล้นะฮะ วันนี้ก็คือหน้าผมเองครับ มา นี่ครับมาแล้วครับมาแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหมาแล้วครับจังหวะนี้ กูเตะออกแป๊บ ขอดูสีหน้าของน้องบอลนะฮะ นี่คือหน้าของน้องบอลนะฮะ เดี๋ยวกูซูมว่ะ อันน่ะ บอลได้บอลมาแล้วให้เตะกับหัวทีนะ โยโย ผมมีอาวุธแร่ที่จะให้ทุกท่านรู้นะฮะ นะครับจังหวะนี้เขาก็ไปนะครับจังหวะนี้โอ้เปิดมาให้กูแล้วกูวิ่งมาปากปากแล้วตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวไอ้เปิดไปขึ้นนะ เอาจังหวะนี้เขาก็ไปต่อนะครับผมก็กินคูก้าอยู่นะ อ้าคูก้าตกอ้าคูก้าตก คูก้ากู ขนาดมันอาจจะสั่นนะ ติดตามขอบสนาม เอาฟ้าฮะไอ้เหี้ย เอาตอนนี้สองลุมหนึ่งก็ตีกันเลยฮะ อ้าว เอาแค่ กำขี้มา ใจมาใจมา เขาก็มาฮะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้สวัสดีครับขออย่าลืมกด subscribe อ่ะ โอเคแบบ